ท่านผู้ชมครับกลับมาในเกาะติดข่าวครับเต้ปิติศักดิ์ครับเห็นบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเร่ร่อนนะครับพ่อแม่แล้วก็ลูกนั้นรวมทั้งหมด6ชีวิตด้วยกันและทีนี้เสร็จท่านผู้ชมครับเด็กอายุแค่3เดือนเป็นลูกคนสุดท้องเนี่ยเด็กเป็นแผลที่ไหนรู้ไหม
ครับพี่ตูน ครับ อืม
เด็กเป็นแผลที่อวัยวะเพศแล้วติดเชื้อแล้วอันนี้อันตรายถึงชีวิตได้นะครับเพราะบริเวณจุดนั้นเนี่ยตรงถุงอัณฑะก็ดีหรืออวัยวะเพศเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะ
ฮะ
ถึงตายได้ทีนี้เสร็จตำรวจเองนะครับนักข่าวเองพยายามจะโน้มน้าวนะครับให้พ่อแม่เด็กเนี่ยนะครับขออนุญาตพ่อแม่เด็กนั้นเอาเด็กนั้นไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
แม่เด็กเห็นบอกว่าป่วยทางจิตด้วยท่านผู้ชมไม่ยอมอย่างเดียวเลยหัวรั้นยังไงก็ไม่ยอมนะฮะท่านผู้ชมครับด่ากราดเลยครับจนกระทั่งพลเมืองดีนั้นเข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมท่านผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ครับ
ตัวเองฟังพี่นะไม่ได้ไปแบบนั้นพี่พาน้องไปรักษา ตอนนี้เอาเด็กก่อนตอนนี้เอาเด็กก่อน ไม่ได้เอาน้องแยกไปไหน พี่ก็เป็นแม่เหมือนกันตัวเองต้องฟังพี่พี่จะมารักษาเข้าใจไหมต้องใจเย็นๆพี่ไม่ได้เอาน้องแยกนะเชื่อพี่ไม่ต้องมานะ ไม่มา
ท่านผู้ชมเรื่องของเรื่องนะครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้คือเรื่องของเรื่องคือเด็ก4ขวบหลงกับพ่อแม่ก่อน
ครับ
พ่อแม่ก็เลยไปรับลูกคืนจากตำรวจที่โรงพักทีนี้เสร็จเนี่ยตำรวจต้องขอบคุณด้วยนะครับพี่ตำรวจเขาก็เห็นแล้วนะว่าเด็กอายุแค่3เดือนเนี่ยนะยังเด็กยังแบเบาะมากๆเนี่ยท่านผู้ชมคุณเต้ดูดิ
อืม อืม ครับ
อยู่บนรถเข็นแบบนี้เขามีแผลไงติดเชื้อที่อวัยวะเพศแล้วก็มีแผลเลือดออกด้วยอ่ะ
โอ้ ครับ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวพ่อแม่ไปคุยนะครับนะกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่โรงพักสน.ราชบูรณะนะครับเพื่อขอเอาเด็กคนนี้ไปทำการรักษาและไปอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อนแต่พ่อแม่นะครับนะหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมแยกจากลูกแบบนี้
อืม
นะครับตำรวจกล่อมยังไงให้ตายยังไงพลเมืองดีกล่อมให้ตายยังไงก็ไม่ยอมครับพ่อแม่2คนลูกอีก4คนอายุเท่าไหร่บ้าง4ขวบคนหนึ่ง2ขวบคนหนึ่ง1ขวบ1คนนี่3แล้วนะและน้องคนเล็กสุดที่มีแผลติดเชื้อเนี่ยอายุ3เดือน17วัน
โอ้โฮ
ทุกคนไม่มีสูติบัตร
ฮะ
ไม่มีเอกสารการแจ้งเกิดท่านผู้ชมฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือไม่ได้ไปหาคุณหมอทำคลอดที่โรงพยาบาลนะ
แล้วเราคลอดมาได้ยังไง
คุณพ่อเป็นหมอตำแย
คุณพ่อทำคลอดเอง
คุณพ่อทำคลอดเองท่านผู้ชมครับ
อื้อฮือ
จนกระทั่ง 1:30 นะทีมข่าวช่อง8ของเราไปที่โรงพักสน.ราชบูรณะนะครับพ่อแม่กับ เด็กๆทั้ง4ไม่คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วทำท่าอย่างเดียวคือจะหนีออกจากโรงพักจะกลับอะไรทำนองนี้
อืม
ตำรวจกับพม.ให้ข้อมูลกับนักข่าวเรามานะครับบอกว่าพฤติกรรมของพ่อแม่ของเด็กทั้ง4นะครับนะเคยถูกร้องเรียนจากชาวบ้านและผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยหลายต่อหลายครั้ง
อืม
เนื่องจากว่านะครับเป็นคนเร่ร่อนไงหอบลูกเต้าทั้ง4คนกระเตงกระเตงไปตามถนนแบบนี้
ครับ
แล้วมันน่าเป็นห่วงตรงไหนรู้ไหมปล่อยลูกที่ยังเล็กมากนะ4ขวบ2ขวบ1ขวบเนี่ยวิ่งเล่นกันตามท้องถนนแบบนี้
อืม
กลางวันก็วิ่งเล่นกลางคืนก็วิ่งเล่น
ครับ
และที่สำคัญมาพักตามโรงแรมอะไรแบบนี้สร้างความเสียหายให้กับโรงแรมเวลาเข้าพักนะครับและเวลาเจ้าหน้าที่ภายในโรงแรมนะครับพนักงานในโรงแรมเขาขอไปตรวจสอบในห้องหน่อยเนี่ยเขายังไงก็แล้วแต่ไม่ยอมให้เข้าไปดูในห้องเลย
อืม อืม
ท่านผู้ชมดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยครับ
เราไม่กล้าถ่ายคน
มึงอยากถ่ายเข้ามาเลย
มีไอ้พนักงานแม่บ้านมาเคาะแล้วก็เปิดเข้ามา
เราไม่ยอมถ่ายความจริงของตัวเราอ่ะ
ไม่ความจริงห้องมันรกปกติ
โอ้โหมันไม่มีโรงแรมไหนโลกปกติหรอกคุณ
มีไอ้พนักงานแม่บ้าน
ผมมาขยายความที่พี่จูนเล่าไปเมื่อสักครู่อีกสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโดยที่ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ได้ไปพูดคุยกับทางคุณพ่อของเด็ก คุณพ่อของเด็กก็บอกว่าคืออยู่กินกับเมียมา10 ปีแล้ว แล้วที่เมียป่วยจิตเวชเนี่ย คือป่วยมา5 ปีเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยภรรยาเขาป่วยไม่สบายก็เข้าโรงพยาบาล แล้วอยู่ๆไปเจอคนเสียชีวิตเรียกว่าคนตายต่อหน้าต่อตาอยู่ข้างๆเตียงตรงนั้นเลยในโรงพยาบาล ตอนนั้นเขาเลยแบบช็อกเลยครับคือเหมือนแบบว่าขวัญเสียไปเลยอะ สติหลุดไปเลยแล้วก็กลัวคุณหมอไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลอีกต่อไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีลูกไง อย่างที่พี่จูนบอกโอ้โหมีลูกแล้วทีนี้เมียไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลทำยังไงอ่ะก็เลยทำคลอดเองที่บ้านนี่แหละครับอุ้ยแล้วทำไมถึงทำคลอดเองได้ขนาดนั้นน่ะก็ถามไปก็บอกว่าอ๋อก็ดูจากใน YouTube เอาละครับโอ้โหเอาพอคลอดลูกอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันต้องไปจดทะเบียนไปแจ้งเกิดอะไรแบบนี้
นี่คุณเป็นหมอตำยาอะไรนี่แล้วมันเสี่ยงติดเชื้อนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ตัดสายรกสายสะดืออะไรแบบนี้แล้วคุณใช้อะไรอ่ะ
ครับ คือโอ้โหดูจากในคลิปวิดีโอมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุขอนามัยมันจะขนาดไหนนะฮะ
มันไม่มีหรอกเต้
ครับ
ทำเองแบบนี้แล้วเสี่ยงติดเชื้อเด็กเสียชีวิตได้นะเนี่ย
ครับ นั่นน่ะสิเสี่ยงมาก แต่ก็มันก็เลยตามเลยมาแล้วและที่สำคัญเนี่ยเด็กแต่ละคนเนี่ยคือไม่ได้ไปแจ้งเกิดสักคนเดียวเพราะอะไร เพราะว่าหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วจะต้องไปแจ้งทางสำนักงานเขตในท้องที่เนี่ยสักประมาณไม่เกิน30 วันแต่ปรากฏว่ามันเกิน30 วันไงคุณผู้ชมทางเขตเขาก็ไม่รับแจ้งเกิดลูกแล้วแล้วทำยังไงล่ะทางเขตบอกว่าอ้าวเกิน30 วันแบบนี้นี่ต้องไปตรวจ DNA เอามายืนยันความเป็นพ่อแม่เอาวุ่นวายกันไปใหญ่เลยทีนี้เพราะว่าไอ้การตรวจ DNA ครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย 8,000 บาท โอ้โหทีนี้ก็เลยตามเลยกันไปแล้วครับ2 คนก็แล้ว3 คน4 คนไปแล้วอะ ไม่ได้แจ้งเกิดสักคนเดียวแถมทำคลอดให้หมดทุกคนด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าอู้แล้วทำไมไม่หาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งล่ะคุณพี่มาอยู่แบบนี้เนี่ยระหกระเหินกันไปนี่มันน่าเอ็นดูน่าสงสารเด็กนะ คุณพ่อเด็กก็บอกว่าก็เคยไปหาเช่าห้องรายเดือนอะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าเจ้าของห้องเขาก็ไล่ไปเพราะว่า ลูกเยอะไงลูกทั้ง4 ขวบ2 ขวบ ขวบหนึ่งแล้วก็3 เดือนเวลาลูกร้องพร้อมๆกันบางทีมันก็ร้องตามกันไปเนี่ยโอ้โหดูกันไม่ทันจ้าละวันมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนข้างๆห้องอะไรประมาณนี้นะครับ คุณพ่อก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้คิดอยากจะเอาลูกไปเล่ร่อนหรอกแล้วที่สำคัญเนี่ยที่ออกมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่เคยไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรใดๆกับใครที่ไหนนะแล้วก็ยังมีการรับจ้างทำงานตัวคุณพ่อเนี่ยก็เป็นฟรีแลนซ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ตอนนี้เนี่ยพอดีว่ามันตกงานไงมันก็เลยต้องมาระหกระเหินแบบนี้นะครับแต่ในระหว่างที่พลเมืองดีเนี่ยกำลัง พยายามพูดคุยเจรจากันอยู่คุณผู้ชมครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยในระหว่างที่กำลังรอเจ้าหน้าที่ทางพม.มาด้วยนะครับช่วงสักประมาณตี 2อยู่ๆเจ้าเด็ก4 ขวบซึ่งเป็นพี่คนโตของครอบครัววิ่งจ้านออกไป นี่นะฮะวิ่งออกไปถนนแบบนี้คุณผู้ชม ทั้งทีมข่าวเอ่ยตำรวจเอ่ยใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นพยายามจะช่วยวิ่งกันไปตามมันจะให้จ้าละวันเลยทีเดียวนะครับ
ไปไหนแล้วนี่ยังไม่เจอตำรวจก็หาตามท้องถนนนะ
คือเขาคือตรงจุดเกิดเหตุจุดแรกที่เขามาเจอเนี่ยแหละครับ
อันนี้เจอแล้วใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยเขาพยายามวิ่งกลับมาจุดนี้คือเด็กเขาจะจำที่ได้ไงฮะ
เมื่อสักครู่ที่ผมยาวในที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่มุดราวเหล็กมาที่4
ครับ นี่
ขวบ
เจ้าตัวนี้แหละ
แล้วคนเสื้อเด็กเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะ 2 ขวบ
ครับ ครับ
แล้วก็ ตัวจิ้วที่
จิ๋วๆตรงเนี้ยขวบหนึ่ง
เดินได้อยู่คือขวบหนึ่งแล้วนี่คือ3 เดือนใช่ไหม
ที่อุ้มอยู่นะ3 เดือน
3 เดือน
อยู่กันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันดูกันไม่ทันแล้วครับนี่ขนาดว่าพลเมืองดีกับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ4 ขวบวิ่งจั่นออกไปตรงนั้นนะฮะ ทีมข่าวก็ช่วยกันวิ่งกันไปตำรวจสายตรวจสน.ราชบูรณะตรงนั้นมาพอดีซื้อนมซื้อขนมอะไรมาให้กับเด็กๆนะครับก็ล้อกันจนเช้านะครับจนเจ้าหน้าที่มารับให้ความช่วยเหลือแหละคุณผู้ชม
ยังไงแล้วก็ต้องก็แล้วแต่นะครับขอบคุณทั้งพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยกันเกลี้ยกล่อมมาโน้มน้าวขอบคุณเจ้าหน้าที่พม.และขอบคุณพี่ๆตำรวจสน.ราชบูรณะด้วยนะครับก็พยายามทำทุกอย่างนี่แหละเห็นไหมครับตำรวจเนี่ยทำงานเพื่อประชาชนจริงๆดูไว้เป็นตัวอย่างเลยครับพี่ๆตำรวจสน.ราชบูรณะนะวันนี้เราส่งหญิงเหล็กไพจิตรพานนท์นะครับตามความคืบหน้านะครับนะเห็นบอกว่าพ่อแม่ของเด็กนะครับ
ครับ
เขาพักนอนที่ไหนรู้ไหมเต้
อยู่ไหนกันครับพี่
เขาอาศัยลานออกกำลังกายหลังโรงพักสน.ราชบูรณะเป็นที่หลับนอนนะ
โอ้มาอยู่หลังโรงพักกันก่อน
หลังโรงพักนี่นะเห็นไหม
อ๋อ
สถานีตำรวจนครบาลราชบูรณะ
ครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่พม.และมูลนิธิวินวินนะครับมาที่สถานีตำรวจเพื่อรับตัวเด็กทั้ง4คนนะครับแต่ว่าตามขั้นตอนนะฮะมูลนิธิวินวินและพม.ไม่มีสิทธิ์นะครับในการแยกเด็กเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการประสานให้ตำรวจนั้นบังคับใช้กฎหมายนะครับพอบังคับใช้กฎหมายแล้วพม.จึงรับช่วงต่อได้นะครับแต่ประเด็นคือความยากของเคสนี้คือพ่อแม่เด็กไม่ให้เข้าใกล้เลยอะ
อืม
ยังไงยังไงหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมเลยแล้วที่สำคัญคือตะโกนด่ากราดด้วยเนี่ย
อืม
วันนี้เจ้าหน้าที่พม.ให้ข้อมูลกับนักข่าวช่อง8ของเรามาก็คือคุณไพจิตรพานนท์นะครับบอกว่าครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วก็หลายรอบแล้วนะพาเด็กๆเนี่ยเร่ร่อนหลายพื้นที่และเคยถูกเจ้าหน้าที่ทำหนังสือแจ้งเตือนแล้วถึง3 ครั้งครั้งนี้ก็ก่อเหตุอีกแล้ว
อืม
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับตำรวจพยายามเจรจากับตัวพ่อแม่นะครับแม่เด็กนั่งอยู่ด้านหน้ามีลูก2คนวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาตามประสาเด็กๆถูกไหมพ่อของเด็กยืนคุยโทรศัพท์อยู่พอเห็นตำรวจมารีบวางสายเดินมาคุยเพราะว่าเอาละพอแม่เด็กนะครับเห็นว่าตำรวจมาแม่เริ่มฉุนเฉียวเกลี้ยกล่อมแล้วครับแล้วก็ตะโกนบอกให้ผัวนะครับไปเอาลูกมาไว้ที่ตัวของเขาด่ากราดไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะครับใครเข้ามาใกล้ๆแกก็ชี้หน้าด่าใครเข้ามาใกล้ๆแกก็ชี้หน้าด่านี่อย่างนี้
อืม อืม
ลองดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
พี่เขามาดูแลไม่ใช่มาทำร้ายเรา
มาดูแลอะไรวะ เมื่อคืนกูไล่มันไม่ใช่เหรอ
เขามาดูแลเราไม่ได้มาทำร้ายเรา
ไม่ได้ขอ
ใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็นลูกว่ะ
มาไหนกูบอกแล้วนะพอมองไม่เอาเลย
ไม่ได้ทำอะไรพี่เขามาดูแล เด็กเขานอนก็ดีแล้ว
ไม่อนุญาตครับโอ้ยพี่ไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นสิ
หลบสิ
ก็ใจเย็นๆก่อนคุยกับพี่เขาก่อน
หลบแล้วใจเย็น ไม่คุยจะดูเด็ก
คือเอาจริงๆท่านผู้ชมครับเจรจาตั้งแต่กลางคืนจนกระทั่งข้ามวันข้ามคืนมาถึงกลางวันเจรจาก็ไม่เป็นผลนะครับยังไงเห็นไหมครับเธอก็มีอาการแบบเนี้ย
ครับ
ขัดขืนตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม
แล้วทุกคนที่ไปเนี่ยเขาหวังดีกับเด็กอายุ3 เดือนที่มีแผลติดเชื้อที่อวัยวะเพศแบบเนี้ยสุดท้ายยังไงครับตำรวจก็เลยต้องคุมตัวพ่อแม่เด็กนะครับเนื่องจากว่ายังไงก็ไม่ยอมนะครับถ้าปล่อยไว้แบบนี้เด็กอันตราย
ครับ
ชุลมุนกันต่อครับวุ่นวายกันทั้งโรงพักเลยแล้วภาพที่เห็นนะครับเป็นการพยายามเจรจานะครับอีกครั้งในช่วงบ่ายนะครับเห็นไหมฮะตั้งแต่กลางคืน
ครับ
มาช่วงเช้าเที่ยงก็ไม่สำเร็จบ่ายก็คุยต่อเที่ยวนี้พ่อแม่เด็กไม่เอาด้วยแล้วครับไม่คุยเก็บข้าวเก็บของจะไปที่อื่นพอตำรวจแสดงตัวครับจะรับตัวเด็กไปแม่ก็เหมือนเดิม
อืม ครับ
เอะอะโวยวายอาละวาดจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องจับแยกครับเพราะว่าแม่ของเด็กนั้นเริ่มแล้วอาละวาดด้วยการจับลูกนะฮะจับแขนลูกเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอาจจะด้วยอารมณ์เกลี้ยกล่อมอาจจะด้วยอากาศมันร้อนตอนนี้ด้วยแล้วก็เครียดมาตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งลูกของเขาเนี่ยเริ่มร้องไห้ออกมา
ครับ อืม อืม
ดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่
ไม่ยอมครับ ไม่ยอม
เฮ้ย ปล่อยแล้วกูจะเย็นปล่อย แล้วกูจะเย็น
เข้าใจ แม่เขาไม่ยอมแม่เขาไม่ยอมผมก็ไม่ยอมพ่อแม่ไม่ยอม
ไม่ยอมคุณไปติดต่อได้เลยนะ
ไม่คือเขาเอาไปแล้วมันเหมือนคุกมันเข้าไปไม่ได้ ผมเข้าไปไม่ได้ไม่ให้
เฮ้ย
เดี๋ยว
ช่วยเหลือเจ้าที่ขอช่วยเหลือพี่
กู
เจ้าที่ขอช่วยเหลือหยุดก่อน
ช่วยเหลือ
กูบอกไป กูบอกไป
ไม่ให้นะครับคุณตำรวจผมไม่ให้ติดต่ออะไร นักข่าวโหนกระแสอะไรก็ได้ไม่ให้
ใจเย็น
ไม่ยอมไม่ยอมผู้หญิงก่อน
ใจเย็นเจ้าที่ขอช่วยเหลือพี่
เดี๋ยวคุณไปติดต่อนะ
ไม่ติดต่อ
ไม่เป็นไรครับเป็นหน่วยงานลูกคุณเขาเป็นหน่วยงานเจ้าที่เขารับตัวนะเขารับตัวไปแล้ว
ไปตามกูจะเอาให้ออกหัวแต่ทุกข้อ
โทร
ไปตามเลย มึงกล้าได้ยังไงมึงขายหมดเลยนะแชร์มึงไปเลยกูจะออกข่าวทุกช่อง มาดิ
โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงโมโหเกรี้ยวกราดเอาละวาดขนาดนี้นะครับที่ไม่อยากจะเอาลูกไปนะครับแต่ว่าทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีเอ่ยทั้งทีมข่าวของเรานี่ก็พยายามจะพูดคุยกับทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับที่พยายามโวยวายอยู่ตอนนี้เนี่ยคือบอกว่าจะเอาผิดตำรวจด้วยบอกว่าเอาลูกไปแบบนี้มันไม่ได้รับความยินยอมเนี่ยมันไม่ได้นะครับก็พยายามจะหอบทั้งถุงข้าวของหอบผ้าหอบผ่อนเสื้อผ้าเด็กแพมเพิร์สนี่ออกจากสถานีตำรวจไปเลย ก็มีการพยายามเกลี้ยกล่อมบอกทั้งพ่อแม่เด็กนะครับบอกว่าให้เป็นขั้นตอนให้เข้าใจวิธีการทั้งหมดทั้งมวลที่เจ้าหน้าที่พยายามจะแนะนำและให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็จะมีการติดต่อหน่วยงาน เพื่อจะให้มาเข้าให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ทีมข่าวก็ได้ถามไปนะครับบอกว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยคือแล้วระหกระเหินเนี่ย ระหกระเหินกันอยู่แบบนี้เนี่ยแล้วเลี้ยงลูกดูแลลูกกันยังไงเนี่ยเดินกันไปตามทางไปข้ามไหนก็นอนนั่นอะไรอย่างนั้นเหรอ
คุณพ่อนี่ผมยาวใช่ไหม
ใช่คุณพ่อนี่ผมยาวเสื้อแดงๆเนี่ยนะครับคุณพ่อก็บอกว่าเอาปกติก็เลี้ยงดีละเลี้ยงลูกดีกินดีอยู่ดีไปละคือที่ไม่อยากจะให้พม.เอาไปเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพม.เคยเอาลูกไปดูแลแล้ว แต่โอ้โหดูแลไม่ดีเลยอ่ะไปกักขังลูกอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะครับแล้วก็ไม่ให้เจอลูกด้วยเขาเลยตัดสินใจบอกว่านับจากนั้นมาเนี่ยคือยังไงยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมเขาเลยเกลี้ยกล่อมแล้วก็โมโหร้ายขนาดนั้นไงฮะไม่ยอมที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่พม.เนี่ยแยกลูกของเขาไป เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงดูเอง แล้วเขาบอกว่าเขาจำวันเกิดลูกได้ทุกคนจริงๆมีบ้านจะกลับตอนไหนก็ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหกระหกระเหินแต่ว่าตอนนี้เขาจำเป็นที่จะต้องออกมาทำงานต้องพาลูกออกมาอยู่ที่โรงแรมเพราะว่าต้องมาทำงานเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์แล้วทำงานครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้คุณพ่อบอกนะฮะก็ได้เงินพอสมควรเลยทีเดียวเขาบอกครั้งละประมาณ 20,000 บาทเพราะฉะนั้นไอการที่จะออกมาทำงานแบบนี้มันก็เลยต้องหอบกันมาหมดทั้งครอบครัวว่าอย่างนั้นแหละครับ ซึ่งโรงแรมที่จองพักเนี่ยก็ไม่เคยนอนถูกๆด้วยนะก็จองดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โรงแรมทั่วๆไป แต่ครั้งนี้เนี่ยพม.มาแยกลูกไปเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการวางแผนมาพรากลูก แล้วระหว่างพูดคุยกับเรานะคุณผู้ชมครับกับทีมข่าวช่อง8เนี่ยก็พยายามบอกให้คุณพ่อคุณแม่ใจเย็นนะฮะเพราะว่าพอคุยปุ๊บแล้วก็เหมือนกับจะพาขึ้นกันอยู่เรื่อยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้อีกสักนิดหนึ่งฮะ
แม่เองคือที่วันนี้คือที่เขาเอาไปเราไม่โอเคเลย
ไม่โอเคค่ะยังไงต้องตามกลับมาให้ได้แล้วก็จะเล่นงานสอนอในเรื่องราชบูรณะเนี่ย
อืม
มันไม่ใส่แล้วแบบเนี้ย
คือ เขาบังคับให้ผมล็อกไว้เนี่ย2
อืม
ชั้นเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์นะไม่ยินยอมไม่ยินยอมสิ
ถ้าคุณไม่ไป
อืม
ลงบันทึกประจำวันเนี่ยในสำนวนของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเขาจะไม่เปิดประตูให้
ต้องคงต้องเอาเรื่องถึงที่สุดเพื่อเอาลูกคืนค่ะ
เอาเรื่องเพื่อให้ลูกคืน
แล้วก็จะเล่นงานสอนอนี้ด้วย
อืม
ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นธรรม
อืมอืม
เพราะว่าเขาบังคับผมไงผม
คุณไม่มีสิทธิ์
อีกนิดนึงลูกเราได้กลับมาอยู่กับเราถาวรถ้าเราตรวจ
แต่ระยะเวลา
DNA จบ ยังไงเขาก็เล่นกับเราไม่ได้
คือเอาวันเนี้ยยังไงต้องได้คืน
อ่ะคือพ่อแม่เนี่ยมุมหนึ่งเราก็เข้าใจว่ารักลูกแล้วถ้าไปเนี่ยถ้าไม่ได้เจอหน้าลูกก็เป็นห่วงลูกถูกไหมแต่ไพจิตรก็อธิบายบอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะถ้าตรวจ
ครับ อืม ครับ
DNA แล้วมันตรงเนี่ยยังไงก็ได้คืนอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เสร็จประเด็นคือเด็ก3 เดือนที่อายุ3 เดือน 17 วันติดเชื้อที่อวัยวะเพศแล้วมีเลือดออกเนี่ยผมไอ้ตอนแรกที่บอกไปบอกว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายกรณีเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ อืม ครับ
ติดเชื้อที่อวัยวะเพศเนี่ยถ้าลุกลามไปเนี่ยไปถึง
ครับ
อัณฑะเนี่ยอันนี้อันตราย
ครับ
ถึงแก่ชีวิตได้ถูกไหมแล้วตามข่าวตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะที่ติดเชื้อลักษณะแบบนี้อาจจะเป็น
อืม อืม ครับ เด็กผู้หญิงหรือเปล่า
ทารกเพศหญิง
ครับ
เดี๋ยว ทีมข่าวช่อง8ของเราจะประสานให้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ครับ
เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายครับวันนี้นักข่าวของเราครับไพจิตรพานนท์ไปสำรวจที่โรงแรมครับที่ครอบครัวนี้ครับพ่อแม่ลูกรวม6ชีวิตนั้นเคยไปพักที่ซอยสุขสวัสดิ์19 นะครับพนักงานเคาน์เตอร์ครับบอกเลยครับบอกว่าส่ายหน้าเลยบอกว่าโอ้โห
อืม
นะฮะครอบครัวนี้ก็เอาเรื่องอ่ะไม่ให้พนักงานทำความสะอาดเข้าไปทำความสะอาดเลยนั่นคือข้อที่1ข้อที่2ปล่อยเด็กนะลงมาวิ่งเล่นในลิฟต์นะฮะเสื้อผ้าก็ไม่ใส่เสียงดังเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปส่งที่ห้องเขาเลี้ยงลูกยังไงก็ไม่ทราบอยู่เหมือนกันนะพ่อแม่เนี่ยไม่สนใจใยดีทิ้งทิ้งขว้างๆแบบนี้แล้วเด็กลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์แบบนี้มาอันตรายไหมเล่านะครับแต่จ่ายเงินค่าห้องปกตินะไม่ได้ติดอะไรพนักงานโรงแรมเคาน์เตอร์บอกว่าเขาก็กินดีอยู่ดีนะคือนักข่าวเราก็ถามว่าเขาเป็นคนเร่ร่อนรู้ไหมเขาน่าจะไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์หรือเปล่าพนักงานโรงแรมบอกว่าปกติดีนะสั่งอาหารนะให้ไรเดอร์มาส่งเนี่ยมื้อหนึ่ง500
อืม
ถึง 600 บาทอะไรแบบนี้แล้วพักอยู่5วันพนักงานบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงอารมณ์ร้ายขี้โมโหส่วนผู้ชายที่ผมยาวเนี่ยเขาก็ทำตัวแบบว่าไม่ค่อยจ้องหน้าใครหรือมองหน้าใครหลบๆตาแบบนี้ทำตัวลึกลับไม่ค่อยคุยมาเอาอาหารอะไรแบบนี้ก็จะก้มหน้าไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ทักทายใครแล้วโรงแรมเห็นนะมันผิดปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
ไม่ยอมเลยเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
เชิญย้ายออกจากโรงแรมเพราะทำห้องพักสกปรกมากเอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะจะรับเด็กทั้ง4คนไปดูแลขั้นแรกจะพาน้องๆนะไปหาคุณหมอก่อนนะครับไปตรวจร่างกายนะครับว่าแข็งแรงดีไหมไม่สบายหรือเปล่าแล้วก็มีแผลติดเชื้ออะไรบ้างแต่คนที่พม.บอกว่าต้องเร่งด่วนที่สุดก็คือเด็ก3เดือนที่มีแผลติดเชื้อนะครับ
อืม
ส่วนสูติบัตรเอกสารการแจ้งเกิดนะครับก็สามารถตรวจพิสูจน์ได้ครับยืนยันความเป็นพ่อแม่อาจจะต้องมีการตรวจ DNA เนื่องจากว่าเขาไม่ได้คลอดโรงพยา
ครับ
บาลยืนยันไม่ได้พ่อเป็นหมอตำแยเองอะไรแบบนี้ก็ตรวจ DNA ยืนยันว่าเป็นพ่อแม่อันนี้ก็สามารถออกสูติบัตรได้นะครับและหากจะรับลูกทั้ง4คนกลับไปเลี้ยงดูแล้วไปดูแลตามเดิมเนี่ยอันนี้มีข้อแม้นะ
ครับ อืม ว่า
พ่อแม่ต้องมีที่พักเป็นหลักแหล่ง
อืม
ให้เด็กๆเหล่านี้มีความปลอดภัยในชีวิต
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าน้องวัย3 เดือนเศษๆเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงด้วย
เห็นไหมฮะ
แล้ว มีการอาการติดเชื้อตรงบริเวณอวัยวะเพศ มาจากอะไรกันแน่หรือเปล่า
คือบางครั้งเนี่ยอันนี้ต้องอธิบายอันนี้ผมมีคำตอบคือบางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะขับถ่าย
ครับผม ครับ ฮะ ครับ
อาจจะอยู่ในแพมเพิร์สแบบนี้แล้วพ่อแม่เนี่ยอาจจะลืมว่าต้องเปลี่ยน
ครับ อ่า
แล้วพอมันอยู่นานเกินไปเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปฏิกูลของร่างกายแบบนี้มันแช่อยู่ในแพมเพิร์สมันอบอยู่ไง
ครับ ครับ มันก็กลายเป็นว่ามันติดเชื้อขึ้นมา
และเด็กผู้หญิงน่ะคือมันก็ติดเชื้อมันก็ซึมเข้าไปด้านในไงอันนี้ผมอธิบายตามสิ่งที่ผมเข้าใจเลยนะ
ครับ อืม ครับครับ ครับ
นั่นแหละ
นะฮะแหมแวบแรกนี่คิดไปถึงอะไรก็ไม่
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง